มาวันนี้เดี๋ยวจะพาซ้อมว่าในคอนเซปต์ว่าคำถามเดียว เจ็ดสิบแปด ใบนะครับ โอ้โหทำไมต้องถามคำถามเดียว เจ็ดสิบแปด ใบ เพราะว่าถามว่าจริงๆเราควรอ่านไพ่นะครับ ได้ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนี่แหละ โดยการที่เราใช้คำถาม อันนี้เป็นวิธีซ้อมนะครับ ว่าเราเข้าใจไพ่จริงไหมนะ ก็คืออย่างเงี้ย สมมุติเราซ้อมไปนะ เราซ้อมไปแล้วเกิดสมมุติเรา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 ติดที่ใบไหนใช่ไหม เราติดใบไหนปุ๊บ เราก็แยกไว้ แยกไว้ปุ๊บ สมมุติเราติด สมมุติเราติดใบนี้นะ เราก็แยกไว้ แล้วก็สมมติว่าถ้าเกิดเราอ่านจบ เราก็เอาที่แยกไว้เนี่ย ก็คืออันไหนอ่านได้ปุ๊บมานี่ อ่ะ อันไหนอ่านไม่ได้มานี่ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แล้วก็นำมาเหมือนกับมาอ่านซ้ำอีกทีในตอนหลังนะครับ แนะนำว่าอันนี้เป็นการฝึกซ้อมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาในคำถามว่าเขารักหนูไหมคะ เอ้ย เป็นไง คำถามยอดฮิตใช่ไหม <laughs> อ่ามา เริ่ม อ่า นี่เลย เขารักหนูไหมคะ อ่ะ รักไหม ไม่รักนะครับ อันนี้น่าจะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงเนาะ เนี่ย ไม่ชอบขี้หน้ากัน นี่ เราก็จะอ่านอย่างเงี้ยนะครับ อ่านอย่างเงี้ย อ่าน อ่าน อ่านได้ปุ๊บ อ่ะ ไป วางไป ปุ๊บ อ่ะ เขารักหนูไหมคะ เขารักหนูไหม อันนี้นี่ แต่ถ้าเขารักหนูไหมนี่ ถามว่าอันนี้เป็นไพ่จอมโจรนะครับ แสดงว่าเขารักเราอาจจะมีเรื่องของการที่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือว่ามาหวังผลประโยชน์ หรือพร้อมจะหนีเราออกไปนะ เห็นไหม ว่าเจ้าจอมโจรเนี่ยมันพยายามอะไร มันหอบข้าวหอบของเนี่ย หนีไปนี่บางทีระวังนะ มา มาโดน เราโดนโกงนะครับ โดนยืมตังค์แล้วหนีนะครับ เป็นมิจฉาชีพนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จริงใจนะครับ โอเค เขารักหนูไหม อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็เจอไพ่เด็กดาบ เด็กดาบก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างโลเลนะครับ แสดงว่าเขาอาจจะ เขาเรียกว่าติดเพื่อนนะครับ ยังไม่รักเรานะ ลังเลนะ บางทีก็อยากจะไปหาเรา แต่ว่าหน้าหันไปทางเพื่อนนะ ก็เลยเป็นที่มาของว่ายังไม่รักนะครับ นะ ทำอะไร แต่ถ้าคนเนี้ย ถ้า ถ้ารัก ถ้ารักแล้วนะ จะรักรุนแรงนะ จะเป็นพวกรักแบบอารมณ์เหมือนเด็กช่างอะ แบบหัวปักหัวปั๊มนะ นี่ ถ้าเกิดเขารักหนูนะ แต่ถามว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะยังลังเลอยู่ ปึ๊บ เขารักหนูไหม เออ อันนี้น่าจะ อันเนี้ยเขาน่าจะเห็นคุณค่าในตัวหนูนะ เนี่ย เขาจ้องมองหนูอยู่ตลอดเลย เออ แล้วก็น่าจะเป็นสายเปย์ด้วย มีอะไรก็น่าจะชอบซื้อของให้หนู นี่ เห็นไหม นี่ครับ เขารักหนูไหม นี่ เห็นไง นั่งเบื่อเลย เห็นไหม กำลังเซ็งเลย นั่งอยู่ นะครับ น่าจะมีความไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นนะ ทำอะไรให้ก็ไม่ เขาเรียกว่ามองแต่ส่วนที่เขาอยากมองอะครับ อันนี้คือเขาจะเพ่งเราในส่วนที่เราอาจจะทำผิดพลาด ไอ้ส่วนดีๆเขาก็ เนี่ย เราทำให้เขา เขาก็ไม่สนใจ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่กำลังเรียกว่ารู้สึกเรียกว่าอาจจะเซ็งๆกันแล้วนะ นี่เขารักหนูไหมโอ้นี่อันนี้น่าจะ เผลอๆนี่หอบหอบ หอบลูกหอบเต้าหนีแล้วนะ ระวังนะเขารักหนูไหมได้ใบนี้นี่อันนี้เตรียมหนีแล้วนะ เออเนี่ยเขาอาจจะ อยากไปเริ่มต้นใหม่แหละ นี่เพราะว่าหันหลังให้แหละเห็นไหม เขารักหนูไหมอืมถามว่ารักไหมใบนี้น่าจะไม่ว่างนะครับใบนี้ แต่ <laughs> ทั้งเงี้ยเวลาเขาถามว่ารักไหมเราก็มีหน้าที่ตอบว่ารักกับไม่รักนะครับ ใช่ไหม แสดงว่าอะไร ไม่รักนะ ยังไม่สนใจครับส่วนเขาสนใจเรื่องอื่นเขาสนใจงานของเขา นะครับสนใจในสิ่งที่เขารักเขาเขาทำอยู่ นะครับอะไรที่จะทำให้เกิดเขา เรียกว่าความภาคภูมิใจให้กับเขาได้ เขารักดูไหมโอ้โห น่าจะเป็นช่วงที่ ใช้คำว่าอะไรอยากจะเขาเรียกว่าทนทุกข์ทรมานมานานแล้วอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะว่ามีพระอาทิตย์ลอยอยู่ข้างหน้า นะครับอันนี้เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวทิ้งเตรียมตัวเลิกนะครับ นี่เขารักหนูไหมนี่ เอออันนี้เขารักหนูนะนี่เขาขี้หึงมากเลยเนี่ยห่วงมากเลยกอดไว้แน่นเลย เราก็จะดูจากอากัปกิริยาอย่างนี้แหละครับ เอาทุกๆใบเนี่ยมานั่งถามแบบนี้ด้วยคำถามคำถามเดียว เวลาเราซ้อมเราก็ซ้อมแบบนี้สักวันละสองรอบก็ได้อาจจะเป็นคำถามที่ต่างกัน เนี่ยเขารักหนูไหม เนี่ยแสดงว่าอะไรไม่รักนะครับเพราะว่าอะไรที่หนูทำเนี่ยไม่ถูกใจเลย ไม่โดนเลย แต่ถามว่า ไปไหนได้หรือยังยังไปไหนไม่ได้ <laughs> นะ จะไปจีบเขาเนี่ยถามว่าเขารักหนูไหมคะโอ้เขาไม่มองหนูเลยเราไม่อยู่ในสายตาเขาเลย ช่วงนี้เขาไม่มองใครเลย นี่ เขารักหนูไหมเอออันนี้มีมีเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะอาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสเขาเรียกว่าถ้าเกิดเราเก่งนะแสดงว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องทำตัวเป็นเราต้องทำตัวโดดเด่นเป็นคนเก่งนะครับเขาจะรักเรา นะครับ หรือ อาจจะอย่างนี้ อันเนี้ยเขาใช่ไหมอันเนี้ยเราเราต้องเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ นี่เขาก็จะอยู่กับเราได้ นะครับอยู่ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสเรียกว่าคบกันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ด้วยกันได้ อืม นี่เขารักหนูไหมอ่าอันนี้นี่แน่นอน มีการหยิบยื่นให้ มาจีบเป็นเรื่องเป็นราว เห็นไหมมีการยื่นของให้นี่แสดงว่าเออน่าจะมีเรื่องของความรักความผูกพันความเสน่หาเกิดขึ้น แล้วพร้อมจะปกป้องเพราะว่ามีอะไรมียามอยู่นี่ เออเขารักหนูไหมโอ้ น่าจะเป็นอะไรที่ อาจจะไม่ถูกใจเขาอะเนาะ นะอาจจะเป็นเรื่องของว่าเราอาจจะเป็นคนพูดจา ทิ่มแทงหัวใจ นะหรือว่ามีอะไรที่เขาอาจจะไม่ถูกใจเขา เช่น เขาอาจจะชอบผู้หญิง ขี้เหร่เราเป็นผู้หญิงสวย เสียดายจัง เธอไม่ตรงสเปคเรา ไม่โดนใจ นะบายบาย นี่ เขารักหนูไหมคะโอ้โหเป็นไงเจอ Magician เป็นไงครับ เขาจะมีอะไรน้องก้อยน้องเกดน้องกิฟ น้องฟ้า น้องจอย วางอยู่เต็มโต๊ะเลยให้เขาเลือกเลือกใช้อย่างครบครัน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า หนูอาจจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขานะครับ ถามว่าเขารักหนูไหมเนี่ยหนูจะเป็นตัวเลือกของเขานะครับเป็นตัวเลือกของ Magician นะ เพราะว่า Magician นี่ยังไม่ได้ตกลงกับใครนะครับ Magician ยังไปเรื่อยๆ เขารักหนูไหมว้าวหนูสดหนูเป็นคนสดใสไหมล่ะ ต้องดูสถานการณ์นะบางทีไอ้คำว่าเขารักหนูไหมเนี่ยต้องดูก่อนว่าเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยอันนี้เตรียมใจนะครับเขากำลังจะไปหาใหม่นะครับ อืมแสดงว่าเขากำลังจะไปมีกิ๊กเขากำลังจะไปมีเด็กนะครับ เนี่ยมันก็จะมีสถานการณ์เข้ามาอีกใช่ไหม เออ เขารักหนูไหมโอ้เตรียมเลิกครับอย่างนี้นะแสดงว่าไม่ไหวแล้วอยากพักแล้ว เขารักหนูไหมคะอันนี้ เป็นความรักที่เราจำเป็นจะต้องใส่ใจเขานะครับเพราะว่าเขาไม่ง้อเรานะครับต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนว่าคนนี้ เป็นคนเก่งนะครับแล้วก็ ฝีมือดีงานเยอะ นะ เนี่ย เขาก็จะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้เขาต้องไปจีบเขานะ พาเขาเรียกว่าพาพ่อพาแม่ไปขอเขาเลยถึงจะ มีความเป็นไปได้ที่จะคบกันนะครับก็คือว่า เอาง่ายๆคือถ้าแบบเนี้ยมา ต้องจีบเขา จะรอให้เขามาจีบเนี่ยไม่ได้ นี่เพราะฉะนั้นเขารักไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับเรา เพราะว่าอะไรเห็นไหมว่าเขาอะได้เปรียบกว่าเขาอยู่สูงกว่า อืม เขารักหนูไหมคะโอ้โหคนนี้นี่มาตรฐานสูงมากนะครับคนนี้ อันนี้เราจะไม่พูดถึงว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเป็นเพศที่สามด้วยกันนะเนาะ เพราะบางทีเงี้ยคุณอาจจะเป็น ผู้หญิงก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นเพศที่สามเนี่ยแล้วมาถามหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้มาถามว่าเนี่ยเขาเขารักเรา เขารักไหม แล้วเป็นไงได้ไพ่ใบนี้ปรากฏว่าไงตอนนี้เขาอะ เป็น คนที่แหละช่างเลือกนะครับพิถีพิถันถ้าเขาเป็นผู้ชายอ่ะมานี่ ให้เคล็ดลับนิดหนึ่ง ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็มาถาม นี่แสดงว่าเขาชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างสดใส นะครับ หน้าตาน่ารัก รสนิยมดี เพราะว่ามีสิงห์อยู่ เป็นทำตัวอาจจะต้องเขาเรียกว่าอย่าเป็น ใช้คำว่าอะไรเดียอย่า แบบ ตามแบบว่าตามใจซะทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ได้ เหมือนแมวครับ แมวก็จะเรียกว่าอารมณ์จะแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงหน่อย เออ เราจะต้องเขาเรียกว่าขี้เล่น รู้จักเขาเรียกว่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวคอเคลียร์ เคยเห็น เคย เคยเลี้ยงแมวไหม เวลาเราเรียกมัน เรียกให้มันมา มันจะไป พอบอกให้มันไป มันจะมา เออ นี่ต้องรู้จักเล่นเกมนิดนึง นะครับ แล้วก็ต้องแต่งตัวดีๆ ต้องทำตัวหรูนิดนึง ถึงจะได้ผู้ชายคนนี้มา ผู้ชายคนนี้น่าจะชอบลักษณะเขาเรียกว่าผู้หญิงแบบนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่บุคคลนะ ก็จะต้องมีเขาเรียกว่าดีเทลการถ่ายนิดนึง อ่า เขารักหนูไหม เออ ต้องระวังนะ ถ้าความ ความรักแบบนี้นะ นะครับ เพราะว่าอะไร นี่เป็นหนึ่งใบนะครับ ที่ว่าเวลาบางทีอาจจะเกิดการคบซ้อนได้นะครับ เห็นว่ามันเป็นงานเฉลิมฉลองแหละ นัยยะอาจจะเป็นเรื่องของการคบกัน เพื่อเขาเรียกว่าอะไร วางผลประโยชน์ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นงานเฉลิมฉลองอะ มันก็เหมือนกับการ ใส่หน้ากากเข้าหากันอะ เออ เขาอาจบางทีเขาอาจจะแซงทำว่า เออ เขา เขาชอบแต่จริงๆอะ เขาอาจจะไม่ได้ชอบเรามากนะ ก็ต้องเป็นอีกใบหนึ่งที่ ที่ระวังตัวหน่อย แต่ถามว่า อ๋อ แนวโน้มในการที่เขาจะชอบเราอะ มีไหม มี แต่ถามว่าการที่เขาจะชอบคนอื่นด้วยมีไหม ก็มีเหมือนกัน อืม อืม อ่า อันนี้ง่าย เนี่ยเขาชอบเราไหมเนี่ย อันนี้ง่าย แต่ว่าใน Lover เนี่ยนิดนึงนะ Lover เนี่ยมี detail อย่างนี้นะ บางทีมันเหมือนจะง่ายนะ Lover เนี่ยเป็นความ ความรักที่มีระยะนะครับ แล้วก็สังเกตว่าถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาถาม ผู้หญิง มองไปข้างบน เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะ เวลาไปชอบเขา เขามักจะไม่ชอบเรา เขามักจะชอบคนที่หน้าตาดีและพอ ก็เรียกว่าเพียบพร้อมกว่า หรือเป็นนัยยะอีก มีพ่อสื่อ อืม นี่เขารักหนูไหมนี่อันนี้เขาอยากจะเริ่มใหม่ กับ กับเรานะครับ เนี่ยเนี่ย สายน้ำแสดงว่าอันนี้เขาต้อนรับเราอย่างดีนะ มากกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะอีก นี่เป็นไงเขารักหนูไหม The Star เป็นความรักชั่วคราวนะครับ ความรักแบบว่าคล้ายๆเรื่องของการมาพักผ่อน นะครับ The Star นี่เหมือนเจ้านกตัวเนี้ย เดี๋ยว ถ้านึก The Star ไม่ออกผมแนะนำให้นึกถึงเพลงของมารีวัน <laughs> ไม่รู้เกิดทันหรือเปล่า นะครับ นะ อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจหรือทนนะ นะครับ มาสักพักเดี๋ยวก็ไป ใช้ชื่อเพลงมันอะไรนะ ขอ ขอเพียง อะไรนะ ขอเพียงที่พักใจอะไรสักอย่าง ลืมแหละ อ่ะ เขารักหนูไหมเนี่ย อันนี้เป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแอบรัก แอบ แอบรักก็ได้ หรือว่า นะ แต่ว่าเป็นเรื่องของ character เขาเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดเผยมากกว่า ทำอะไรก็อาจจะเป็นมีอะไรก็ซ่อนไว้นะ ตามสไตล์ราชิ ราชินีพระจันทร์ ก็คือแอบแอบไว้ มีอะไรก็ปิดบังไว้หน่อย เพราะฉะนั้นอาจจะ เนี่ยรักแหละ อันนี้รักนะ แต่ว่าไม่แสดงออก อืม นี่รักหนูไหม โอ้ อันนี้ดีนะ นี่เป็นความรักที่พร้อมจะมอบเงินให้ด้วยนะ เออ พร้อมจะดูแลด้วย เห็นไหม พร้อมที่จะใช้คำว่าอะไร เวลาเราทำมืออย่างนี้คืออะไร เราโอบอุ้มเนาะ เออ ใช้คำนี้ ใช้คำว่าอย่างเงี้ย เราก็พร้อมจะเข้าไป เขาเรียกว่ารับผิดชอบ เป็นความรักที่ดีนะครับ อ่า เวลาเป็นไพ่เนี่ย ไพ่หนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นความรักที่ดี เนี่ยแสดงว่าเราเจออะไร เราจับได้ของที่วิเศษถูกใจ นี่ เดวิล เป็นความรักที่เป็นไงครับ โอ้โห หลงกันสะบั้นหันแหลกนะครับ หน้ามืดตามัวนะครับ โซ่เนี่ยนะ ผูกไว้เป็นไง ดิ้นไม่หลุดเลย รับรอง หลงกันขี้แตกขี้แตนนะครับ พร้อมจะพากันไปทำอะไรก็ไม่รู้ ผิดผิดพลาดพลาด นี่เขารักหนูไหม โอ้ อันนี้นี่ ถามว่าจริงๆอ่ะ เขารักได้นะ แต่ว่าอาศัยเวลานานนะ ในการคบนะครับ กับ เฮอร์มิสนะ เพราะว่าเขาทำอะไรค่อนข้างระวัง เห็นไหม เป็นความรักที่เกิดจากการคบกันเป็นเวลานาน ยาวนาน หรือ โอ้ย จริงๆถ้ามันทาย มันทายได้สารพัดอะ แต่เรา เราคงอยู่ในคอนเซปต์ว่าเขารักเราไหมดีกว่า อันเนี้ยถามว่ามีโอกาสที่ ที่จะรักได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าเห็นไหม เขาถือตะเกียงกว่าจะเดินไปถึงมันใช้เวลา นี่เขารักเราไหม นี่อันนี้เขาพร้อมจะดูแลเรานะเนี่ย อันนี้ก็เป็นไพ่หนึ่งอีกใบหนึ่งนะ ที่ถามว่าพร้อมที่จะดูแลให้เกียรติ แล้วก็ take care อย่างดี เออ นี่อีกเป็นแบบที่รู้สึกรัก นี่เป็นไง เขารักหนูไหม น้องกิฟเชอรี่ น้องวาย <laughs> เพียบเลย มีให้เลือกเพียบเลย เป็นไงบ้างอะ รักไหม โอ้ ต้องเลือกสักอันนะครับ เนี่ยแสดงว่าเขาตัวเลือกเพียบเลยนะครับ น่าจะฮอต เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่รักนะ นี่เขารักหนูไหมเสร็จ อันนี้เสร็จเรา ไปไหนไม่รอด จับหัวไว้เลย เขารักหนูไหมโอ้โหกำลังกำลังเอาอารมณ์เสียเลย มาเอามีดแท็กตีหัวแน่นอน ทรงนี้ อ่าเขารักหนูไหมโอ้ เป็นไง The Fool The Fool นี่ พร้อมจะออกไปเสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าเขามาเล่นๆนะครับเขาไม่ได้มาจริง เขามาเรียกว่าเตาะเตาะได้เขาก็ไป นะครับ มาขำๆนี่แปดไม้เท้าเขารักหนูไหมนี่เป็นช่วงที่พุ่งเข้ามาหานะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องของความ หลงคอยแต่จะมาหาเราท่าเดียว นะ อยากจะย้ายมาอยู่ด้วย อยากจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย อ่านี่ไงอยากจะมีครอบครัวด้วยกันนะรักเนาะ เป็นไงความรักแบบนี้เป็นไงครับ ชอบนะแต่ว่า อาจจะติดขัดรักไม่ได้ ไปหาไม่ได้ รักแล้วคบไม่ได้อ่านี่ก็จะเป็นอีกอีกอีกอันหนึ่ง นะครับ ไพ่อัศวินถ้วยนะ ก็เป็นเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ใช้คำว่าอะไรอ่ะเป็นความรักที่เหมือนกับ ค่อนข้างจะสำเร็จยาก เพราะว่าต้องต้องอธิบายดีเทลเยอะการการถือถ้วยมาก็เหมือนเขาแบบ อารมณ์แบบมาชนแก้วอะ ชนแก้วแต่ว่าเหมือนแบบคุยคุยแล้วก็เดี๋ยวก็ไป หรือว่าก็จะไม่คบเราจริงจัง อ่า Justice อันนี้ชัวร์แต่งแน่นะครับเพราะว่าเป็นรักที่มีข้อตกลงกันนะครับสามารถทำสัญญากันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ตกลงกันว่าเราจะคบกันแบบไหนนี่ สามไม้เท้านี่เตรียมตัวไปเลยรออยู่ นี่ ทันหลังให้แล้วก็เนี่ยดูง่ายๆครับถ้าหันหน้ามาเนี่ยแสดงว่ามีสิทธิ์ที่จะ คบหากันได้นะครับแต่ถ้าหันหลังปุ๊บเนี่ยให้เตรียมใจไว้เลยว่าไปแน่ๆนะครับไม่เอาแน่ๆอ่านี่เป็นไพ่ทายากใบนึง นะ กงล้อนะครับกงล้อเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ย มีตัวเลือกอยู่ เห็นไหม ไม่น้อยนะ แล้วก็ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเราปฏิบัติตัวยังไงถ้าเราเขาเรียกว่าทำตัวดีเขาโอเค แต่ถ้าเรากำลังมาทำตัวแย่เนี่ยเขาก็พร้อมจะ เอาอีดาบ ฟันเรา อืม เพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ถามว่ารักไหมเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวนะ ต้องทำตัวดีๆนะให้ถูกใจเขาไม่ถูกใจเขาถือว่าสอบตก อันนี้ก็เป็นไพ่ที่กำลังจะอันนี้คือจะต่างกับ เวลาถามว่าสถานการณ์จะต่างกันนะเวลาถามว่ารักไหมเพราะอันนี้ออกไปรอแล้วเห็นไหมอันนี้ออกไปรอแล้วอันนี้ยังอยู่ในปราสาทอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้แค่คิดเฉยๆแค่เริ่มแบบว่า เริ่มจะมองหา ว่าเอ๊ะที่อยู่เนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วอึดอัด เขาเรียกว่าอันนี้จะเป็นขั้นต้นก่อนจะเป็นอันนี้ นี่อันนี้จะเป็น โอ้ เป็นความรักที่ใช้คำว่าอะไร คนที่เรารอมานาน หรือเป็นความรักที่เรารออยู่ก็ได้นะครับ การเป็น ราชินีถ้วยเนี่ย แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะ เพราะว่าราชินีถ้วยเนี่ยก็จะนั่งรออยู่ริมแม่น้ำ ก็ต้องใช้เวลา ที่จะมาถึง แต่ว่ามาถึงแน่นอน นะ ก็ถือว่าอันเนี้ย จะสมหวังในไม่ไม่ช้า โอ้โห ตีกัน ไม่น่าจะยากนะ ถามว่ารักไหมเนี่ย ตีกันปงเป้งปงเป้งเนี่ย ก็จริงๆ อันนี้ก็คือเราดูกันใบเดียวนะ แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดมีการประกอบใบอื่นก็อาจจะความหมายก็อาจจะมีกว้างขึ้นไปอีก อ่า รักไหม เห็นไหม เขาอันนี้เขาถืออาจจะเขาก็อันนี้เขารักเรานะ แต่ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆ แสดงว่าอะไร เรากำลังเจอคู่แข่งนะครับ ไม่ธรรมดา อาจจะเป็นคนเสน่ห์แรงเนี่ย เขาก็ยังแบบว่ามีคนเข้ามาจีบเขาเรื่อยๆ หรือตัวเลือกเขาเยอะ รักกันไหม โอ้คนนี้ไม่แน่นอน นี่แสดงว่าเผลอๆมีมากกว่าหนึ่ง เห็นไหมสลับไปสลับมานะครับ รักไหม โอ้ ไม่กล้าคบครับ กลัว แสดงว่าดุ หรือว่ามีอะไรที่เขาอาจจะรู้สึกว่า ว้าว ถ้าคบไปเนี่ย ไม่ไหว รักไหม เอ้ค่อนข้างเขาเรียกว่ากอดเอาไว้ก่อน เปรียบดังพี่เป็นขอนไม้ ก็คือว่าดึกคบไว้ก่อนครับ เลือกแล้วแหละ คือเขาก็เลือกดีที่สุดแล้วแหละ เท่าที่เขาที่เท่าที่เขาเจอ ก็ได้มาเป็นเรา เราก็จะเป็นไม้อันนี้ ก็คือว่าดีที่สุดเท่าที่เขาเลือกได้แล้ว แต่ถ้าวันหน้าเขาเจอดีกว่านี้ เขาจะไปนะ แต่วันนี้เขาเลือกเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่ารักไหม เขา เราใช้คำว่าอะไร เขาคบ เขาคบไว้ก่อน มีดีกว่าไม่มี รักไหม นี่ อันนี้รักเหมือนแบบว่าเป็นที่ปรึกษานะครับ นะครับ อยากเขาเรียกว่าอะไร หวังดี เป็นความรักที่หวังดี แต่อันเนี้ยเวลา ไพ่ พระสังฆราชเนี่ย เวลารักแล้วเนี่ย โอ้โห หัวปักหัวปั๊มนะ เป็นคนที่ศรัทธาในความความรักมากเวลา เข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างหนึ่งคือต้องคอยคอยเข้าหาเขา ความรักของพระสังฆราชเนี่ย ถ้าเข้าหาเขาบ่อยๆเนี่ย เขาจะรักเรา เป็นคนที่เรียกว่าเหมือนว่าใครอยู่ใกล้รักคนนั้น แพ้แพ้แพ้ใกล้ชิด อันนี้ไม่ต้องบอกเลย ไปแน่นอน คีมขึ้นมาแล้ว อ่ะรักเราไหมโอ้คนนี้ต้องระวังนะเพราะว่าอะไร พูดเสน่ห์แรงพูดจาเก่งนะครับหว่านล้อมเราดี ถามว่า คนนี้น่าจะแบบเป็นคนที่พูดจาเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นคนที่บอกรักเราบ่อย นะครับทำให้เราก็เรียกว่าชื่นใจ แต่ถามว่าต้องก็ ต้องดูดีๆเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าแบบว่าหลับหูหลับตาเชื่อหมดใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องต้องระวังเพราะว่าอะไรเห็นไหมว่าเขามาไม่เต็มตัวเขามาครึ่งตัว นะครับพร้อมจะแวบ หาย อ่าเขารักเราไหมอันนี้ก็เป็นความความรักแบบว่า เห็นไหมเอ็นดู เหมือนเลี้ยงสัตว์ <laughs> รักเราไหมเอ้นี่นี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า พร้อมจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอันนี้คนคนนี้ก็พร้อมเปย์นะ พร้อมเลี้ยงดูปูเสือนะแต่ว่าเป็น เป็นคนที่ ก็จะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วก็ มีเหตุมีผล อืมเป็นความ แต่อันเนี้ยคนเนี้ยถามว่าจริงจังไหมจริงจังนะ จริงจังนะแต่ว่าเราต้องช่วยเขาทำมาหากินด้วยนะ นี่โอ้คน นี่คนนี้เขาเรียกว่า ต้องอย่าไว้ใจเขานะ เพราะว่า เขาค่อนข้างแบบว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะ แพรวๆคนนี้มีเพราะว่าอะไรมีทั้งกิ้งก่ามีทั้งสิงห์ นะครับราชาไม้เท้านี่เป็นคนที่ถือว่าพูดอะไรก็ตามเนี่ย ค่อนข้าง ดูมีพลังดูมี power แล้วบางทีก็โดนเขาหลอกได้ง่ายนะเห็นไหมมงกุฎมีรูปไฟด้วย ก็อันเนี้ยเราเราก็จะฝึกไปอย่างเงี้ยคร่าวๆโอ้ยนี่ขนาดพูดคำๆนั่นเนี่ยคำถามเดียวยังดูไม่หมดเลยจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เนี่ยรักเราไหมโอ้อันนี้เขารักตัวเองนะอันนี้เขาจะไม่ยอมเราเลย แต่ทะเลาะกันเขาจะเอาตัวเองเป็นหลัก รักเราไหมนี่อันนี้เขารอจะเจอเราอยู่ รักเราไหมคนนี้รักจริงเอาจริงอ่าถ้าคนนี้มามาจริงจัง นะครับเพื่อในการที่จะมีคู่นะนี่คนนี้ เห็นไหมข้างหลังมีผีเสื้อคู่อยู่เขาหาคู่อยู่ รักไหม รักเราหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความผูกพันมากเสียกว่าความรักนะครับถ้าเกิดเคยคบกันแล้วนะ นะแต่ว่านัยยะนี่อาจจะมีเรื่องของความนี้ก็ได้อึดอัด <laughs> ห้อยหัวอยู่เนี่ย ปวดหัว อ่าอันนี้ก็เป็นอีกภัยหนึ่งที่พร้อมจะไปเหมือนกันเพราะว่าขึ้นรถมาแล้ว รักไหมบอกเลยเตรียมชิ่ง ถ้าถามว่า Chariot เนี่ยเวลารักใครนี่ก็จะ เจ้าชู้หน่อยนะ เพราะว่า Chariot เนี่ย เหมือนแบบต้องเดินทางไปต่างที่ต่างแดนบ่อยๆ เขารักเราไหม โอ้ กอดอกแน่นเลย เป็นเครื่องหมายกากบาทด้วย เพราะฉะนั้นนะไม่รักนะครับ รักไหมนี่ อันนี้รักต้องสู้ เห็นไหมเขาก็จะมีดีเทลของเขาในแต่ละใบเนี่ย ถามว่าเป็นความรักที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าสู้เหนื่อยกว่าจะได้มา นี่อันนี้เป็นไพ่เขาเรียกว่าพร้อมจะแต่งงาน นี่รักไหมนี่แสดงว่าเขากะว่าจะคบกันจนแต่งเป็นจริงเป็นจัง รักไหม โอ้โห เพียบเลย วางเรียงเพียบเลยเนี่ย ซ้อนกันเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าชู้นะคนนี้นะ รักไหม โอ้ยังนอยอยู่เลย ไม่น่าจะรักอะ คนนี้ น่าจะผิดหวังอะไรกับเราอยู่นะ รักไหมคนนี้ เห็นไหมว่า ได้มาแค่เหรียญเดียว เนี่ย รักไหม เนี่ยคนนี้น่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ถ้ารักไปแล้ว อาทิเช่นเราอาจจะรู้สึกกับเขามาก แต่เขากลับเขาเรียกว่า ให้เรากลับมาน้อย นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือกลับกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นไม่ค่อยมีเวลาให้ก็ได้ นะครับ เป็นความรักที่อาจจะเล็งเห็นถึงการเขาเรียกว่าดูซิจะเหมือนกับคุ้มไม่คุ้ม รักไหม ไม่กล้ารัก กลัว แสดงว่าเรามีอาจจะมีข่าวไม่ดีอยู่ เขาไปได้ยินอะไรเราไม่ไม่ดีไม่ดีกับเรามา เลยไม่กล้ารักเรา รักไหม โอ้โห คนนี้นี่ เข้าไป กอดไว้หมดเลย ต้องระวังนะ ต้องดูใบประกอบด้วยเวลาเจอแบบว่าลักษณะในการที่เข้าไปกอดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ถามว่าอาจจะมีมากกว่ามากกว่าเราก็ได้ หรืออาจจะเขาอาจจะมีเรื่องอื่นที่เขาจะต้องจัดการเนี่ย คนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ รักแต่ อันเนี้ยเขาอาจจะรักเรานะ แต่เขาไม่เขาไม่มีเวลามาให้เราหรอก เขาไม่ว่าง หรือ เขาต้องทำอะไรของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเขาเขาไม่มีเวลามารักเรา อืม รักไหม นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม เป็นคนไหนอะ เรากับเขาอ่ะ แล้วนี่ใคร หรือเราเป็นคนนี้ เออ เนี่ยแสดงว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นรักอะไร รักข้างเดียวนะครับ ระวังนะครับ ระวังมีรักข้างเดียวนะ ไม่ได้ เขาไม่ได้ให้อะไรมาเลย เห็นไหม แต่ถึงสมมุติถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนนี้ เป็นคนนี้ ความรักก็เนี่ยก็จะเป็นความรักแบบว่าให้กระจิงกระแจ๋งอะไรเงี้ย เล็กนิดหน่อยๆ หรือเป็นความรักที่อาจจะต้องเขาเรียกว่ามีการเปย์เกิดขึ้น มีการ เสียเงินกันเกิดขึ้น โอ้เหลือกี่ใบเนี่ย โอ้จะหมดแล้ว ก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยเป็นวิธีซ้อมแล้วกัน ผมว่าน่าอ่านมาขนาดนี้น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ นะ เนี่ย ไม่ยากแล้วล่ะ ที่เหลือก็น่าจะไปทำความเข้าใจกันเองได้นะ โอ้อ่านกันมาจะหมด เจ็ดสิบแปด ใบอยู่แล้ว คอแห้งเลย โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครนะครับ อยาก เรียนตัวต่อตัวนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ในข้อความนะ ก็ทักกันเข้ามา เผื่อว่าใครอยากเรียนส่วนตัว แล้วก็ ถ้าชอบกันก็กดติดตามด้วยกด subscribe ไว้นะครับ ก็จะมีคลิปอย่างเงี้ยออกมาที่เกี่ยวกับไพ่ การอ่านไพ่ ไพ่ทารอตและไพ่ยีปซีออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกในการฝึกข้างหน้านะครับ ขอให้ทุกคนเก่งขึ้นในเร็ววันครับ นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ